สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเกษตรชั้นเซียน วันนี้อยู่กับผมนะครับมัสเตอร์บูนหัวหน้าฝ่ายการตลาดบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดครับ วันนี้นะครับผมอยู่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จะพาท่านไปพบกับเซียนพุทรานะครับ แห่งจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนที่จะพบกับเซียนพุทราครับ เราไปฟังข้อมูลเกี่ยวกับดินที่เหมาะสมในการปลูกพุทรากับนักวิชาการกันครับ
สวัสดีค่ะ นภาพร พันธ์กมลศิลป์จากภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองไปที่ตัวอำเภอคำม่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยถ้าดูในภาพรวมของ ทั้งตัวอำเภอเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่หลากหลายรูปแบบมีตั้งแต่ส่วนต่อที่เป็นระบบภูเขาสูงที่ราบหุบเขานะคะไปจนถึงพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังและนั่นก็แสดงว่าดินเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายเราก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่าในแปลงของเกษตรกรอยู่ตรงบริเวณดินที่เป็นแบบไหน ซึ่งตรงนี้นะคะถ้าเกษตรกรสนใจอยากรู้ว่าดินของเราเนี่ย พิกัดจริงๆแล้วดินเป็นยังไงจะปลูกพุทราได้หรือเปล่าอันนี้ก็สามารถส่งพิกัดมาสอบถามที่ภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรกำแพงแสนได้นะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลดินพื้นฐานเนี่ยได้จากแอปพลิเคชันของกรมพัฒนาที่ดินนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่2แอปพลิเคชันซึ่งให้ข้อมูลดีมากเลยนะคะก็จะมี LDD on Farm Land Use Planning 1 แอปพลิเคชันนะคะแล้วก็อีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือตัว AgriMap นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมองให้เห็นภาพรวมของสภาพปัญหาแล้วก็ความเหมาะสมของดินต่อการปลูกพืชหลากหลายชนิดนี้ก็จะมีประโยชน์ในการนำไปใช้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากนักวิชาการครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปพบกับเซียนพุทราแห่งอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เชิญเลยครับ ตามผมมานะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ฝากรบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้สวนแม่ไผ่พุทราบ้านโพนนะคะ ตำบลโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
แม่ไผ่ทำพุทรามานานอย่างครับ
ก็มานานแล้วตั้งแต่ ได้15-16 ปีแล้ว
อ๋อแล้วคิดยังไงมาทำพุทราครับ
ค่ะ ก็เป็นรายได้เสริมค่ะแต่ก่อนค่ะ
เป็นรายได้เสริม อ๋อแปลว่าก่อนหน้านี้พี่มีทำอย่างอื่นด้วย
ทำอย่างอื่นทำนาทำสวน มันสำปะหลัง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ ครับ
อาชีพหลักค่ะ
ก็ปัจจุบันเป็นรายได้เสริมไหมครับหรือเป็นรายได้หลักครับ
ปัจจุบันนี้คงจะเป็นรายได้หลักแล้วค่ะ
ครับ แม่ไผ่ทำเยอะไหมครับกี่ไร่ครับ
ประมาณ 6-7 ไร่ค่ะ
6-7 ไร่เนาะ ครับขั้นตอนทำพุทราทำยากไหมครับ
ก็ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากนะครับ
ค่ะ
ปกติเขาเริ่มทำตั้งแต่เดือนไหนครับเริ่มผลิตอะ
ตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งประมาณเดือนมีนา
ครับ
พอถึง เดือน2 เดือนนี่ฝนเริ่มมาแล้วก็
ครับ
เริ่มใส่ปุ๋ย
ครับ
แล้วก็รอกิ่งให้แตกกิ่งก่อนค่ะ
รอกิ่งให้แตกกิ่ง ครับ
แล้วก็เริ่มใส่ปุ๋ย
ครับ
รอให้ขึ้น ถึงอัน
ขึ้นค้าง
ค้างก่อน
ครับ เห็นได้ข่าวว่า ช่วงตัดแต่งกิ่งเนาะ
ค่ะ
เห็นบอกแม่ไผ่นี่มีสูตรพิเศษอยู่
ค่ะ
ว่าเห็นว่าปีนี้ได้สูตรเด็ดเลย
ค่ะ
เล่าให้ได้ฟังว่ามีสูตรอะไร
ก็ใช้ปุ๋ย ช่วงแรกนี้เราก็ใส่ซันแม็ก
ครับ
ผสมกับ30-20-0ของรุ่งอรุณค่ะ
ครับ
ผสมกันแล้วก็มาหว่าน
ครับ
ตอนที่ฝนตก
ตอนที่ฝนตกเนาะหลังตัดแต่งกิ่งเนาะรอบแรกเนาะแล้วประทับใจยังไงบ้างครับ
ชุด รอบแรกค่ะ ตัดแต่งกิ่งค่ะ ก็ประทับใจถ้ามันขึ้นมาไอ้ที่มันงอกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
กิ่งใหม่ที่มันงอกขึ้นมามันจะสวยแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ
อ๋อแข็งแรงด้วยแล้วหลังจากนั้นนะครับพี่พอมันเริ่มขึ้นค้างขึ้นอะไรเนี่ยพี่มีสูตรอะไรเพิ่มไหมฮะเร่งดอกอะไรมันนี่ไหม
ค่ะ ก็มีสูตร เร่งดอก
ครับ
ก็จะเป็น 13 13 21ด้วย
ครับ
กับ20 8 20ที่สลับกันค่ะ
อ๋อใช้สลับกันเลย
ค่ะ20 8 20นี้จะเป็นลูกใหญ่อีกนิดนึงค่อยใส่ค่ะตอนแรกที่ใส่13
อ๋อครับ
13 21
อ๋อตอนแรกก็คือใส่13 13 21เพื่อเร่งดอก
ค่ะ ค่ะเร่งดอกแล้วก็เป็นลูกเล็กติดลูกดีด้วยค่ะพอ
เพื่อให้เป็นลูกเล็ก อ๋อ
ออกดอกแล้วพอเป็นลูกแล้วจะโตเร็วค่ะถ้าใช้สูตรนี้ค่ะ
ครับ จะโตเร็ว แต่เห็นได้ข่าวว่าพี่มีเทคนิคอีกเวลาพุทราเก็บไปรุ่นสองรุ่นจะมีปัญหาเรื่องลูกเบี้ยวลูกเสียทรงใบเป็นด่างเป็นริ้วแล้วใบร่วงแล้วลูกก็ร่วง
ลูกเบี้ยว ค่ะ ใช่
พี่ใช้ตัวไหนเพิ่มครับเห็นได้ข่าวมีเทคนิคพิเศษ
ใช้ เปลี่ยนจะเปลี่ยนสูตรมาเป็นซันแม็ก
เป็นซันแม็กนะครับครับ
จ้ะซันแม็กผสมกับ30 20 0อีกรอบ
อ๋ออีกรอบหนึ่งเสริมไป
จ้ะกลับมาอีกรอบเสริมไปค่ะแต่
ครับ
ไม่เยอะเท่ากับตอนที่
ไม่เยอะ
เราตัดแต่งกิ่งใหม่
ปีนี้ประทับใจไหมฮะ
ประทับใจมากค่ะ
ครับ <laughs> แล้วปกติพอพุทราพี่เริ่มออกเนี่ย เก็บเกี่ยวนี่เป็นไงครับเพราะเริ่มเก็บเดือนไหนครับ
เริ่มเก็บเดือนกลางธันวาไปหา
เริ่มกลางธันวาละอ๋อ
มกราค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงไหนราคาดีสุดอะครับ
ก็ ชุดแรก
ชุดแรก
ช่วงแรกอะ
ครับ
เดือนธันวาค่ะแล้วก็ประมาณปลายเดือนมกรา
ครับพี่เก็บได้กี่ตันได้นับเก็บน้ำหนักไหมครับ
ได้ค่ะปีนี้ก็ได้เยอะกว่าทุกปีค่ะ
ครับ เหรอครับอ๋อ
เพราะว่าได้เกือบ50 ตัน
เกือบ50 ตันละ
จาก7 ไร่
ครับ7 ไร่นี่เกือบ50 ตันนะครับ
ค่ะประมา 48 ตัน
ครับ นี่ช่วงที่เราถ่ายนี่ก็คือนี่เก็บมาตลอด4 เดือนนะไม่ได้พักเลยเนาะ
จ้ะ
ใช่ไหมไม่ได้พักนะ4
ไม่ได้พัก
เดือนเก็บตลอดเนาะ
ค่ะเก็บตลอดแต่เว้นบาง3 วัน 4 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เว้นแค่ 3-4 วันครั้งนะฮะ
จ้ะ ค่ะ
แล้วเก็บตลอดเลย
ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ
โหขอบคุณความรู้พี่มากเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้สูตรแม่ไผ่นี่ดีมากเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรอยากทราบไหมครับว่าสูตรที่แม่ไผ่ใช้นะครับในพุทรานะครับว่าดียังไงนะครับเราไปฟังข้อมูลจากนักวิชาการกันนะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์อันทิชาพรหมเมืองคุกจากภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรกำแพงแสนนะคะ สำหรับสูตรปุ๋ยนี้ก็จะ มีความเหมาะสมเนาะกับตัวลักษณะของดินที่เราเจอในจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ในอำเภอคำม่วงก็คือตัวเนื้อดินเนี่ยมันมีความเป็นหยาบเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยในกลุ่มของธาตุหลักแล้วก็เสริมด้วยธาตุอาหารรองตามที่เกษตรกรทำในการปลูกพุทราเนี่ยค่ะถือว่ามีความเหมาะสมแล้วก็ใช้ได้ดีทั้งสองสูตรเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของคุณภาพของผลพุทราได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับกับนักวิชาการข้อมูลดีๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ขอให้แม่ไผ่นะครับช่วยฝากอะไรดีๆให้กับพ่อแม่ พี่น้องนะครับเกษตรกรร่วมอาชีพเลยครับ
ก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะ ตอนที่เรา ทำเกษตรกรนี้ ถ้าเราใส่ปุ๋ยดูแลฉีดยา แล้วก็ดูแลอย่างดีเราก็ได้ผลผลิตที่ดีค่ะ
ก็ขอบคุณแม่ไผ่มากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับวันนี้ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง ได้เคล็ดลับดีๆจากแม่ไผ่เยอะเลยทั้งเทคนิคการใส่ปุ๋ยและก็ตัดแต่งกิ่งหรือการจัดบริหารจัดการต้องยกนิ้วให้กับแม่ไผ่จริงๆนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากคุยกับเซียนเรื่องใดฝากคอมเมนต์นะครับ รอบหน้าเราจะพาท่านไปพบกับเซียนท่านใดฝากติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง YouTube รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไป ถ้าท่านมีข้อสงสัยใดสามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณ ไม่ว่าเซียนเกษตรอยู่ที่ใดผมจะพาไปหาที่นั่น วันนี้ผมขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ